เอาบังเอิญท่านมารออยู่แล้วนะครับ จะไปกันที่ท่านสวพันตำรวจเอกกอบนะฮะ ที่วันนี้ท่านเป็นหนึ่งใน4ท่านนะครับ ไปยื่นหนังสือต่อกกต.นะครับ ให้ มีการ เพิกถอน นะฮะคณะกรรมการไต่สวนสืบสวนชุดที่ 26 ของกกต.นะครับ ซึ่งพันตำรวจเอกกอบ ท่านก็ไปร่วมด้วยนะครับวันนี้นะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วใช่ไหม สวัสดีครับท่านสวกอบครับ
ครับสวัสดีครับท่านสำราญครับ
ครับก็ขอแบบสรุปว่าวันนี้ ทำไมเราต้องไปให้เสนอให้มันยุบกรรมการไต่สวนสืบสวนชุดที่ 26 ของกกต.เขาทำผิดอะไรเหรอครับ
เขาทำผิดขั้นตอนของ การไต่สวนนะท่านสำราญ
อ๋อ
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
หลักการ ไต่สวนเนี่ยต้องฟังความทุกฝ่ายนะครับ ประการหนึ่ง
ครับ
อีกประการหนึ่งก็คือว่าการแจ้งสรุปข้อกล่าวหาเนี่ย เขา เอาข้อเท็จจริงที่ เป็นที่ยุติแล้วตามคำสั่งของศาลปกครองกับศาลทุจริตกลางเนี่ย
ครับ
ว่าเรื่องโพยเนี่ย ถือว่าผู้ สมัครสามารถนำเข้าไปได้เพราะไม่มีกฎหมายห้ามไว้ อันนี้แหละ ทีนี้พอเป็นข้อเท็จจริงในข้อหาเขาอ้างตรงนี้ด้วยว่าเนี่ยได้ร่วมกันทำผิดเนื่องจากนำโพยเข้าไปจดหมายเลขอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
นี่ประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือการปิดหมายให้กับท่านสวทั้ง6ท่านในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ย
ปิดหมายอืม
ปิดหมายใช้วิธีปิดหมายคือปิดหนังเนี่ยปิดหนังสือไม่ใช่หมายนะครับปิดหนังสือที่แจ้งให้มารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ย
ครับ
เป็นการจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบของกกต.นะครับเขาบอกว่าการปิดหมายเนี่ย ท่านจะต้องปิดมิดชิด มีวิธีการเลือกตั้งหลายอย่างตามข้อ 55 ข้อ 54 ของระเบียบเนี่ยฮะพูดเป็นข้อเลยท่านก็มันมีเวลาจำกัด
ครับ พูดได้ครับนิดหน่อยครับ ผิดระเบียบใช่ไหม
แล้ว ปิดระเบียบแล้วก็ท่านก็เอาสื่อไปประโคมข่าวถ่ายรูปลง ข่าวออกข่าวเป็นเรื่องใหญ่โตซึ่งท่านไม่ควรทำอย่างนั้นเพราะมันเป็นเอกสารลับ มันมีระเบียบในการรักษาความปลอดภัยเรื่องเอกสารอยู่เขาเรียกว่ารปภ.การรักษาความปลอดภัยเอกสาร ครับ
อืม
พอท่านทำอย่างนี้ถ้าท่านจงใจไม่เป็นกลางในการทำงาน
ครับ อืม
การแจ้งข้อกล่าวหาที่ท่านสวทั้งหลายไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยขอดูพยานหลักฐานว่าเนี่ยพยานหลักฐานอะไรบ้างท่านก็ไม่ให้ดู อะไรประมาณนี้ซึ่งมันผิดหลักของการฟ้องคดีนะตามหลักกฎหมายวิธีพิจารณาอาญา
อืม
ท่านเห็นไหมครับเวลาเราฟ้องคดีเนี่ยศาลก็จะสำเนาคำฟ้องของเราเนี่ยให้กับจำเลย ถูกไหมครับ
ครับ
สำเนาคำฟ้องเสร็จในคำฟ้องก็จะมีพยานหลักฐานทั้งหลายวันเวลาศาลที่เกิดเหตุสิ่งของของฝ่ายที่ฟ้องเราอะแนบมากับคำฟ้องทั้งหมดเพื่อให้เรารู้ว่าเขาฟ้องเรามีหลักฐานอะไรเราจะได้แก้ข้อกล่าวหาได้อย่างถูกต้อง
อืม
อันนี้ไม่มี
ครับ
ขอดูก็ไม่ให้ดู และทำเหมือนกับว่าเป็นความลับแต่พอเป็นความลับจริงๆกลับไปแปะหมายแต่พอมาพบจริงๆจะให้การเพื่อขอดูหลักฐานก็ไม่ให้ดู
อ๋อ
อย่างนี้ครับถือว่าเป็นการจงใจปฏิบัติหน้าที่โดยไม่เป็นกลาง นะ
ครับ
เลือกปฏิบัติ นะท่านชัยวัฒน์ก็เลยว่าอย่างนี้เป็นการกระทำไม่ชอบก็ต้องยื่นหนังสือเพื่อแจ้งให้ท่านประธาน
อืม
คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้พิจารณาเรื่องนี้ว่า องค์คณะไต่สวนของชุด 26 เนี่ย จงใจปฏิบัติ ไม่ครบถ้วนตาม กฎหมายและระเบียบนะ ก็เรียกว่า
ครับ
เป็นให้คุณให้โทษต่อผู้ถูกกล่าวหาตามมาตรา 78 ของพรบสว
อืม ข้อเรียกร้องของเราคือยังไงให้
อันนี้นะครับ ก็มีการเรียกร้องให้ประธานกรรมการกกตเนี่ย อาจจะเป็นสั่งให้คณะชุดนี้ยุติการกระทำอย่างนั้นเสียอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
กระบวนการไหนที่ไม่ชอบก็ให้หยุดให้เพิกถอนไม่ก็เพิกถอนทั้งคณะเพราะมันเป็นกลาง
อ๋อให้โละเลยว่างั้นเถอะภาษาชาวบ้านให้โละ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
อืม
ความจริงเรื่องนี้เนี่ยถ้าทำเขาเรียกว่าปฏิบัติงานให้ตรงไปตรงมาเหมือนที่ผมเคยเรียนท่านว่า ไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจนะไม่มีกฎหมายไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจเนี่ย ท่านทำอะไรเนี่ยท่านต้องดูว่ากฎหมายให้อำนาจไว้ หรือไม่ไว้แค่ไหน นะและทำให้ครบถ้วน มันก็จะเกิด ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหา
แต่เขาอ้างว่าเขาเป็นกกตนะท่านกอบ
เป็นกกตก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายครับท่านสำราญ
อืม เป็นกกต
ผมจะบอกท่านว่า
เขาไม่ใช่ DSI นะเขาเป็นกกต แต่บังเอิญกรรมการชุดนี้
แต่เขา
มี DSI มาร่วม3คน
ใช่ ก็แสดงว่าเขาอาศัยอำนาจตั้ง หน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมเป็น คณะกรรมการไต่สวน
กรรมการ อืม
โดย เราไม่รู้หรอกครับว่า ตอนที่ คณะกรรมการไต่สวนของดีไอเนี่ยไปสืบไว้ก่อนตามคดีสืบที่51ที่เขาอ้างมาตั้งแต่ปี2567เนี่ย
อืม
จะเอามาปัดฝุ่นแล้วครับ เป็นหลักฐานที่มาใส่ในการแจ้งข้อกล่าวหาให้กับ ท่านสวทั้งหลายหรือไม่ นะครับ
ถ้าเขาไหลข้อมูลไปมาระหว่าง DSI กับกกตนี่ ท่านกอบเป็นตำรวจมาก่อนถือว่าเขาทำได้ไหมเขามีอำนาจไหม DSI สอบแล้วเจอนี้เอากกตเอาไปเลยอะไรประมาณนี้ กกตทำแล้ว
มีอำนาจมีครับท่านสำราญมีอำนาจแต่ไม่ชอบครับ
<laughs> มีอำนาจแต่ไม่ชอบ
มีอำนาจครับแต่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับท่านทำเลยท่านทำได้แต่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
นะรัฐธรรมนูญบอกว่าองค์กรอิสระเนี่ยจัดตั้งขึ้นเพื่อให้มีความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่และท่านจะให้กกตให้ DSI มาชี้นำท่านได้เหรอ นะครับ ท่านก็ทำโดยการขัดรัฐธรรมนูญนะครับให้ท่านมีอิสระในการปฏิบัติหน้าที่นะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ และใช้อำนาจต้องเป็นโดยสุจริตเที่ยงธรรมกล้าหาญและปราศจากอคติทั้งปวงนี่ครับ
DS กกตเขากกตอ้างว่าเขาสามารถใช้
รัฐธรรมนูญบอกว่าอย่างนี้
DSI ได้ เขากำกับเองเขาดูแลเอง ใช้ DSI เป็นเครื่อง
อันนั้นมัน ใครๆก็พูดได้ท่านรามพูดอย่างนั้นพูดได้พูดได้ครบถ้วนทางธุรการครับ
ฮะ อะไรนะว่าไงนะ
พูดได้ครบถ้วนทางธุรการหมายความว่า
อ๋อ
ทำให้ครบถ้วนตามที่เขาบอก แต่เนื้อในแล้ว มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ครับ ทีนี้
กฎหมายสำคัญที่ผู้ใช้กฎหมายสำคัญที่ผู้ใช้ เพราะถ้าผู้ใช้ฉ้อฉลบิดเบือนก็
อืม
ต้องรับผิดชอบเองนะครับ
ครับ เท่าที่
อันนี้คือ
สวกอบทราบมานี่
ครับ
หมายของแต่ละคนเนี่ยคำสั่งของแต่ละคนที่ได้รับทั้งแปะทั้งส่งไปรษณีย์โน่นนี่นั่นเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมหรือว่าเหมือนกันทุกคนเลย
ส่วนมากเป็นไปในทางเดียวกันนะเป็นไปทางเดียวกัน
เหรอครับ
ครับเป็นในทางเดียวกันมีข้อเท็จจริงแตกต่างกันตามสถานที่อยู่ตาม เขาเรียกอะไรตามข้อเท็จจริงที่บางท่านไปรวมตัวที่นั่นที่นี่อะไรสถานที่อาจจะแตกต่างกันแต่เนื้อหาคล้ายกันหมด
อ๋อก็คือผิดพรบสวว่างั้นเถอะ
ครับประมาณนั้น
ประมาณนั้น
นะบางท่านก็อาจจะแจ้งว่ามีบางท่านก็อาจจะแจ้งว่ามีการสมคบกันมีการเอาเงินไปจ่ายนั่นโน่นนี่อะไรประมาณนี้ เพื่อให้สมจริงสมจริง
อ๋อ ฮะ ตอนนี้ก็55บวก10แล้ววันนี้ทราบว่าออกมาอีกชุดหนึ่งใช่ไหมสวกอบคงเห็นแล้ว
ผมวันนี้เพิ่งประชุมเรื่องเมื่อสักครู่เพียงได้ข่าวไม่เห็นรายละเอียดนะ
เพียงได้ข่าวแล้วใช่ไหม
ได้ข่าวผมไม่เห็นรายละเอียด
ได้ข่าวแล้วมีอีกชุดหนึ่งสวล้วนๆเลยเท่าที่ดูผมดูคร่าวๆแล้วล่ะ
ยังไม่เห็นครับ
ทีนี้นี่ ทราบว่าจะมามีเป็นร้อยกว่าคนนะสวกอบก็คงไม่เหลือเหมือนกันนะดูอาการแล้วนี่ โดนไหมครับ
ผมคงคิดว่าสิ่งไหนที่เขาพิสูจน์ได้ก็ทำไปเถอะครับผมไม่ติดใจเพราะว่าผมถือว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย แต่ต้องทำด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม ถ้าท่านจะมาอาศัย
ครับ
บิดเบือนหรือฉ้อฉลเหมือนที่ผมบอกเนี่ยท่านก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ท่านทำ ท่านอย่าลืมว่าขณะนี้เนี่ย
ครับ
เรื่องทั้งหลายที่ท่านใช้อำนาจมิชอบเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้รับวินิจฉัยไปแล้วและอยู่ระหว่างการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ท่านก็ต้อง คิดให้ดีนะครับว่าการดำเนินการของท่านต่อไปนี้เนี่ย ท่านจะไปนรกหรือไปสวรรค์
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
อืม
แล้วคนเราถ้าท่านใช้กฎหมายโดยไม่มีคุณธรรมนะครับ ท่านไม่สุจริตท่านต้องรับผิดชอบฮะ
อืม
ใน 157สำหรับท่านน้อยไปนะครับ
อืม อืม นะฮะ ก็ มันจะจบยังไงเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยสวกอบคิดว่า
ก็ถ้าท่านมีเป็นคนมีคุณธรรมท่านก็ปล่อยให้คนที่เขามีอำนาจดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายกำหนดท่านไม่ควรเข้าไปแทรกแซง นะครับ
อืม
อันนี้เป็นอำนาจของกกต.และเป็นท่านก็รู้ท่านทำยังไงกันแล้วแต่ท่านต้องส่งสำนวนให้กกต.
เมื่อถึงกกต.กกต.ก็ต้องนำสำนวนนี้ไปให้ปปช.เพื่อฟ้องศาล
ครับ
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทุกอย่างยุติอยู่ที่ศาลวินิจฉัยท่านอย่ามา ใส่ เรื่องราวอะไรต่างๆก็แล้วแต่และประโคมสื่อเพื่อให้ด้อยค่าเพื่อให้เกิดการเข้าใจผิดในตรงนี้เนี่ย ท่านทำได้แต่ถึงเวลาสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านต้องรับผิดชอบทั้งหมดที่ท่านทำ
เขาอ้างว่าชุดที่ 26 ก็เป็นกกต.อันนี้เรา ก็มีข้อแม้นิดหน่อยว่า ชุด 26 นี่ไม่ชอบ ทำไม่ชอบอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เป็นกกต.ก็ทำผิดกฎหมายได้
อืม
ก็บอกแล้วต้องปราศจากอคติทั้งปวงในการใช้ดุลพินิจ
อืม
นี่ท่านใช้ดุลพินิจอะไรที่ท่านไปปิดหมายเขาและท่านพาสื่อมวลชนไปทำข่าวและประจานเขาว่าเขาผิดหรือยังกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
29 คุ้มครองอยู่ว่าอย่าทำเหมือนว่าเขาผิดแล้ว
ครับ
ท่านทำไม่ได้หรอกครับ
ด้วยความเคารพสมมติว่ามีการไป ส่งไปรษณีย์ให้สวกอบเป็น1 ใน 100 สวที่โดนด้วยสมมุตินะครับ
ครับ ครับ
จะยินดีไปชี้แจงไหม
ยินดีครับผมไม่ดื้อเลยผมไม่ดื้อแทงเลยผมยินดี
อืม อ่า
เพราะความจริงก็คือความจริงครับมันไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงความจริงนะเป็นความเท็จได้
อืมอืม
ในทางกฎหมายเขาถึงเรียกว่าเขาถึงบอกว่าต้องมีข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
ครับ
ท่านมีแต่ข้อเท็จจริงอย่างเดียวแล้วท่านใส่เอาทุกเดือนนั่นเป็นความเห็นของท่าน
อ่า
แต่สิทธิ์ของผู้ ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาก็มีสิทธิชี้แจงเขาได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย เสมอหน้ากัน
ครับ อืม
เป็นประมาณนี้ท่านสำราญ
ครับเอาสุด
ที่ผมว่าอย่างนี้ผมฟังนิดนึง
อ่า
ขณะนี้นี่เราไม่ควรจะเป็นห่วงสวมากเกินไปนะผมอยากให้เป็นห่วงชายแดนภาคใต้ห่วงชายแดนเขมรนะครับ
อืมอืม
ไปทำน้องเสียให้เป็นคดีพิเศษเสีย นะครับ
ใช่ใช่ใช่อ่า
อย่าเที่ยวมาทำไอ้นั่นของแท้เลยคดีพิเศษแท้แน่นอนเลยครับเข้ากระบวนการเข้าองค์ประกอบทุกอย่างท่านลงมติได้เลยถ้าท่านรักชาติ
อืม อืม
อันนี้ท่านมาห่วงสวไว้ต้องเอาออกให้หมดและผมถามด้วยว่าถ้าท่านทำลายกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยอยู่กับอะไรครับ
อืม อันนี้มันจะบานปลายไปถึงขั้นยุบพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยนะสวกอบคิดว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นไหมเนี่ย
เนี่ยปากใต้เนี่ย ก็เป็นเรื่องของกฎหมายครับเพราะตอนนี้มีนักวิชาการออกมาเยอะมากและนักวิชาการที่ชี้นำผมก็ไม่รู้ว่าเขา มีความคิดเห็นในทางเป็นกลางหรือผิดหรือเปล่านะ
อืมอืม
เพื่อมาชี้นำต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ไม่รู้ว่า นักวิชาการค่ายไหนบ้างแต่ที่แน่ๆคือผมอยากให้ที่ใดเนี่ยทำบทบาทตัวเองให้สมกับที่กฎหมายไว้วางใจ
ครับครับ
ไปทำปากใต้ด้วยครับไปทำเขตแดนเขมรนะครับเป็นคดีพิเศษช่วยเขาดิท่านมีเครื่องมือเยอะนี่ไปดักฟังโทรศัพท์ไปตัดสัญญาณโทรศัพท์ตัดสัญญาณระเบิดเนี่ยตำรวจจะได้ไม่ตายรายวัน
อืม ครับ
ท่านทำอะไรอยู่อ่ะ
อืม
หน่วยงานของรัฐท่านไม่ทำตรงนี้เลย
เอาว่า เอาว่าฝากถึงดีเอสไอบอกว่ามี
หน้าที่ท่านเนี่ย
ฝากถึงดีเอสไอว่ามีคดีพิเศษที่ควรจะทำอีกเยอะไปทำหน่อย
ใช่
ประมาณนั้น
แล้วมันสำคัญกว่าเรื่องสวตั้งเยอะแยะมากมายสวท่านปล่อยให้เขาหลุดไปเมื่อไหร่ก็ได้หน้าที่กกต.หน้าที่ท่านโน่นไปทำเรื่องคดีพิเศษแท้ๆน่น
อืมเอา ก็ได้ตามนี้ก่อนวันนี้นะจะมีความเคลื่อนไหวอะไรอีกของสวอีกไหม เร็วๆนี้
คงเป็นรายวันเหมือนคงเป็นรายวันแล้วครับแต่ตำนานดูข้อเท็จจริงเป็นรายวันเพราะนี่เมื่อมีการมาแจ้งชุดๆสวก็ต้องแบ่งเวลาไปชี้แจงบ้างต้องแบ่งเวลาในการประชุมบ้าง
เอา
ส่วนท่านจะให้สว
ว่าตามหน้างานว่างั้นเถอะ
ไม่ตามหน้างานครับท่านให้หยุดก็บอกมาว่าจะหยุดก็จะหยุดแต่คนที่สั่งให้หยุดได้ก็คือศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.
ครับครับ
คนอื่นไม่มีอำนาจสั่งนะครับแต่พูดได้จะให้หยุดอย่างนั้นพูดได้แต่ต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับครับ โอเคครับ
ที่พูดมานะครับรัฐธรรมนูญตรงนั้นนะครับถ้าถูกฟ้องมาก็เดี๋ยวไปโทษกัน
ครับครับครับขอบพระคุณครับสวกอบครับเอาตามนี้ก่อนนะครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ พันตำรวจเอกกอบอาจนากิตินะครับสว สตูลเนี่ยนะ